กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่กว้างครับหรือว่าคุณยายกว้างของเฮานะครับท่านผู้ชม3งวดซ้อนครับ FC 3งวดซ้อนถือจนเศร้าบานซาครับ งวดนี้มีเจ้าอาวาสวัดครับมาหามาบอกเลข3ตัวครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวใดครับก็อยู่ตรงไห้ตรงหน้านี่แหละครับท่านผู้ชมมาถามคุณแม่กว้างของเฮาครับว่าเจ้าอาวาสนี่เจ้าอาวาสให้โชค3ตัวซ้อนนี่3งวดซ้อนนี่สิเป็นตัวใดครับไปรับชมกันครับกับสวัสดีครับคุณยายกว้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายกว้างค่ะ
คุณยายกว้างครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับเว้าสู้ฟังนะครับเรื่องเล่าเป็นแนวไหนครับคุณแม่
เรื่องราวก็ อยู่จั่งซี้ล่ะอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะ
อยู่ทงไห้ทงหน้าบรรยากาศดีครับ FC พุ่น
บรรยากาศดี
โอ้สุด
มาอยู่แต่นำทุ่งไร่ทุ่งนา นำควายนำงัวนี่ล่ะ
ครับผม
นำหมูนำหมานี่ล่ะ <laughs>
ครับผม นี่แหละครับอีสานบ้านหน้าเฮา
อีสานบ้านนานี่ล่ะ
ครับผมเกี่ยวเข่าเนาะคุณแม่เนาะนานี่
เกี่ยวข้าว
ครับ ฟันแม่นที่บ่ครับผมยินชาวบ้านจนซาครับ
แม่นอยู่
ครับจักงวดละครับคุณแม่
หลายสามงวดเลยเด้
สามงวดซ้อนแล้ว
แม่น
งวดนี้งวดที่สี่ครับบ่าวแอมมาทงกับทีมงานของยินข่าวโบลอซาครับ
แม่น
เว้าสู้ฟังนะครับคุณยายกว้างครับคุณแม่กว้างครับ
<laughs>
ให้โชคใหญ่ FC บ่าวแอมมาทงกับสาวหนิงพารวยท่องมีสามดาวนะครับผม
อืม
ทองพูนทุกช่องแหละครับผมที่มาติดตามเนาะแต่ก็มีช่องอื่นมาติดตามคุณแม่เลยเนาะครับเนาะ
อืม แม่น
ครับผม นี่บ่าวแอมมาทงบ่พลาด แนวไหนครับคุณแม่ ฝันจังไดกว่าครับ
ก็ฝันคือบอกหั่นล่ะฝันเห็นอาจารย์นั่นล่ะ
ฝันอาจารย์
แม่นอาจารย์ใหญ่ หลวงพ่อหั่นล่ะหลวงพ่อก็แม่น
อาจารย์ อาจารย์ใหญ่นี่คือพระเด้อครับ FC ครับผม
พระ เพิ่นเป็นพระ
เป็นเจ้าอาวาสบ่ครับเนี่ย
ใหญ่เป็นเจ้าอาวาสใหญ่เลยนั่นล่ะค่ะ
ครับผม เพิ่นมาบอกเลขบ่ครับหรือจังไดฝันเห็นเพิ่นนี่ครับ
เพิ่นก็สิบอกเลขก็เพิ่นจังมาหา
ครับผม เพิ่นบอกตัวไหนครับเอาจะๆจังๆให้ FC เบิ่งหน่อยครับงวดนี้ครับ
ก็คือบอกหั่นล่ะ
เว้าสู่ FC ฟังอีกจักน้อยครับคุณแม่
177นั่นล่ะ
177เลข3ตัวครับ177เนาะ ครับเพิ่นบอก177เนาะครับ
แม่น
ครับผม สองตัวรางครับคุณแม่กว้าง
ก็สิ1771นี่ล่ะ
โอ้ตัดเลนครับ
ตัด ตัดเอา
อาจารย์ใหญ่เพิ่นอายุจักปีครับ พระเจ้าอาวาส
ประมาณ เจ้าอาวาสใหญ่นี่เพิ่นสิประมาณ65 66นี่ล่ะ
65ย่าง66ครับโอ้ครับผมเนาะเอา65ย่าง66ครับ FC และอายุคุณแม่กว้างล่ะครับผม
67อย่างสิเข้า68ปีสิมานี่
โอ้ครับ แต่ที่จังๆนี่คือเพิ่นบอก177เนาะ
แม่น
ครับผม FC ก็ได้ตัวเลขกับคุณแม่กว้างของเฮามาแล้วครับท่านผู้ชมงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566เนาะ ขอให้ถืกลอตเตอรี่จนชาวบ้านซา บ่าวแอมมาส่งกับทีมงานมาติดตามเป็นคลิปแรกครับ
<chuckles> เออ
ขอให้มีโชคใหญ่มีอีหยังอีกครับคุณแม่
มีส่ำนี้ล่ะ <chuckles>
ซ้ำนี่สั้นๆ
แม่น
ครับผมบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะ
เออ อืม
อยู่ตรงหน้ากับฝันดีจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดีครับเพิ่นอยู่กับไก่เพิ่นหมูครับนอนอยู่ทางพุ่นเบิ่งสิซูมให้ FC เบิ่งจักหน่อย
อยู่กับหมูกับหมากับเป็ดกับไก่
พุ่น
<chuckles> เจียว
ลูกหมูขาวๆมันแล่นอยู่นั่นจักตัวล่ะครับคุณแม่
7ตัว
หมู7ตัวป้าถูกพุ่นนะครับผมเนาะเอา
สุ่มน้อย7ตัว
ครับผมก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับคุณแม่ของเฮาเนาะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือว่าล่ะครับคันถ่าย FC มักเลขตัวนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่น
ครับผม มีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
บ่มีแล้วมีส่ำนี่แหละ
ครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ได้หลายครับที่ให้แนวทางดีๆครับขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีคร
<chuckles> เออ เออัสวัสดีสวัสดี
บครับผม ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่กว้างครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งล่ะครับท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ177 177ครับอายุพระนี่เจ้าอาวาสนี่65ปีย่าง66ครับอายุของคุณแม่กว้างเนี่ย67ปีย่าง68เนาะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมระทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมระทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปาก3เทื่อ ลูบปาก3เทื่อนะครับ ทาปาก3เทื่อทาคิ้ว3เทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัว3ครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ